บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เช็คสิทธิ์ประกันสังคม ลูกจ้างมสามสาม ว่างงานจากน้ำท่วม รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ เช็คสิทธิ์ประกันสังคม ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ว่างงานจากน้ำท่วม ยื่นรับเงินทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยนะคะ รับเงินค่าจ้างสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ เกาะติดข่าวน้ำท่วมเยียวยาประกันสังคม จากกรณีสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพล พายุและฝนตกในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้มีนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนประกันสังคมได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว โดยเฉพาะลูกจ้างมสามสามที่ว่างงานจากน้ำท่วม สามารถยื่นรับเงินทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างได้นะคะ นางสาวรัตดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จนต้องหยุดงานไม่ได้รับค่าจ้างถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัย สามารถยื่นรับเงินทดแทนจากเงินกองทุนประกันสังคมได้ โดยจะได้รับเงินทดแทนในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน ตลอดระยะเวลาที่ผู้ประกันตนไม่ได้ไปทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัย แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ส่วนการจ่ายเงินทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยเป็นการจ่ายเงิน หลังจากวันที่ลูกจ้างมาทำงานได้แล้ว ดังนั้นเมื่อน้ำลดแล้วจึงค่อยยื่นเบิกกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัย นอกจากนั้นลูกจ้างไม่ต้องขึ้นทะเบียนคนว่างงานและรายงานตัวกับกรมการจัดหางานเนื่องจากยังมีสถานะเป็นพนักงานไม่ได้ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง เงื่อนไขขอรับเงินทดแทนว่างงานจากน้ำท่วมนะคะ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าเงื่อนไขมีอยู่สองอย่างคือทั้งบ้านถูกน้ำท่วมหรือทั้งบริษัทถูกน้ำท่วม แต่ต้องมี หก ใน สิบห้า ในการจ่ายเงินสมทบมาแล้วต้องไม่ต่ำกว่า หกถึงสิบห้า เดือน และจะต้องยื่นแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด คือลูกจ้างยื่นและแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของลูกจ้างนะคะ เราจะไม่จ่ายเงินล่วงหน้า จะโอนเงินเข้าให้เมื่อครบกำหนดและให้นายจ้างรับรองว่าไม่สามารถมาทำงานได้กี่วัน ซึ่งจะมีแบบฟอร์มในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ซึ่งกรณีนี้ยังยื่น e-service ไม่ได้ ลูกจ้างจะต้องยื่นทางไปรษณีย์ โดยน้ำลดแล้วค่อยเดินทางมายื่น เพราะเราไม่จ่ายเงินล่วงหน้าอยู่แล้ว วิธีการนับจ่ายสมทบ หก ใน สิบห้า เดือนนะคะ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวขยายความถึงวิธีนับการจ่ายสมทบ หก ใน สิบห้า เดือนว่า นับจากวันที่หยุดงานสมมติว่าเดือนตุลาคม หยุดงานมาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม ก็นับย้อนหลังตั้งแต่เดือนกันยายนไป สิบห้า เดือน มีการจ่ายเงินสมทบไม่ต่ำกว่า หก เดือนหรือไม่ แต่ถ้าทำงานมาโดยตลอดหลัง หลังจากนั้น หก เดือน ก็จะสามารถเบิกงานได้ที่เรากำหนดเช่นนี้ ยกตัวอย่างคนงานก่อสร้าง จะมีการจ่ายเงินสมทบแบบฟันหลอ เดือนนี้มาทำงานก็มีเงินสมทบ เดือนที่ไม่มาทำงานก็ไม่มีเงินสมทบ ก็เลยให้นับย้อนหลังไป สิบห้า เดือนนะคะ สำหรับขั้นตอนการยื่นขอเงินทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ลูกจ้างสามารถโหลดแบบคำขอรับผลประโยชน์ในกรณีว่างงาน หรือสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ จากนั้นกรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มและลงลายมือชื่อ รวมทั้งแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์ของลูกจ้าง และหนังสือรับรองจากนายจ้างว่า มีเหตุน้ำท่วมจนไม่สามารถประกอบกิจการได้ชั่วคราว หรือรับรองว่าบ้านลูกจ้างถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถเดินทางมาทำงานได้ จากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ โดยไม่จำเป็นต้องแนบสำเนาบัตรประชาชน ส่งเอกสารดังกล่าวทางไปรษณีย์ไปที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดสาขาที่สะดวกนะคะ สามารถดาวน์โหลดแบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ